สวัสดีครับ This is a TeacherBeever นะครับ ก็เอาเดี๋ยววันนี้จะมาสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะสอนการพูดสักประโยคนึงนะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องน่าเป็นพวกคัมภีร์ไบเบิลอะไรสักอย่างนะครับ แต่ผมเห็นประโยคนึงน่าสนใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนทุกคนนะครับนะ สวัสดีเข้ามาหนึ่งคนนะครับ อย่าลืมทักทายด้วยนะครับ มาจากจังหวัดไหนสองคนแล้วนะครับ โอเค อธิบายก่อนนิดนึงครับ ก็คือว่าเดี๋ยวคอร์สฟังภาษาอังกฤษจากความรู้สึกใน Skillane นะครับ Skillane.com เนี่ย ก็เดี๋ยววันนี้ผมเช็คนะครับอีกทีหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้อาจจะได้จำหน่าย พอแจ้งเข้าไปเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไปเว็บไซต์ของเขาครับ Skillane.com คือ S K I L L นะครับ L L อ่ะนะครับ ane.com นะครับแล้วก็อธิบายนิดนึงครับ course Skillane.com เนี่ยก็จะแตกต่างจากหนังสือเสียงฟังภาษาอังกฤษจากความรู้สึก แตกต่างจาก Audio Book นะครับ แตกต่างคือเวลาทุกคนเนี่ยเวลาซื้อ Audio Book ผมไปหรือว่า E-Book ไปเนี่ยหรือว่าคอร์สออนไลน์ก็ตามเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นให้สบายใจได้ว่าถ้าเกิดคุณมีสิ่งที่อยู่ในมือเนี่ยผมสอนทิศทางเหมือนกัน แต่ว่าไม่เหมือนกันในรายละเอียดนะครับอ่ะวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการจัดการภาษาไทยในใจนะครับ แล้วก็มีประโยคในคัมภีร์ไบเบิลเล็กๆนะครับ แล้วเป็นภาษาไทยจะทำยังไงนะครับอ่ะอธิบายหลักการก่อนนะครับเผื่อคนเมื่อวานไม่ได้ฟังนะ เป็นแบบนี้ คือเวลาเราจะพูดภาษาอังกฤษทีหนึ่งถูกไหมครับทุกคน เราคิดตามผมนะ เป็นไหมเราต้องคิดภาษาไทยก่อน เวลาเราจะพูดภาษาอังกฤษทีนึงเราคิดภาษาไทยมาแถวนึงก่อนถูกไหมแล้วเราก็แปลเป็นตัวต่อตัวลงมา แปลแปลอยู่ เฮ้ย คิดคำศัพท์นี้ไม่ได้เว้ย ไประลึกชาติคิดคำศัพท์ที่เคยท่องศัพท์มา ถูกไหม แล้วก็กลับมานั่งเรียงวางแผนเรียบร้อย แล้วค่อยพูดออกไปอ่ะ มันใช้จริงไม่ได้ เพราะว่าเวลาเจอฝรั่งจริงฝรั่งอยู่หน้างานเนี่ยถูกไหมแล้วเราจะพูดไปแล้วขอเรียงภาษาไทยก่อน เราจำตำแหน่งเราจำตำแหน่งของภาษาไทยถูกไหมต้องจำภาษาไทยได้แล้วก็แปลเป็นตัวต่อตัว แล้วนั่งคิดคำศัพท์เรียบเรียงไม่เอา ถ้าทำแบบนี้คือเป็นหุ่นยนต์นะครับ แต่เดี๋ยวผมดูหลักการก่อน เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างนะ อย่าเพิ่งตกใจ ผมจะชอบพูดหลักการก่อน เพราะว่าถ้าไม่มีวิธีการเลยแล้วเราไม่เข้าใจแล้วเราจะไปพูดตามผมเลยเนี่ย มันจะไม่ใช่ตัวเองนะครับอ่ะดู อย่างแรกก่อนคือต้องเวลาคุณจะพูดภาษาอังกฤษทีนึงคุณจะมีภาษาไทยอยู่ในหัวถูกไหม ฟังดีๆ คืออย่าลืมมันไป อย่าพยายามขจัดมันไป เพราะว่าภาษาไทยอยู่กับเรามานาน เวลาเราจะพูดภาษาเกาหลีครับ ภาษาไทยมันจะขึ้นมากวนใจเรา ถ้าคุณจะเรียนภาษาญี่ปุ่น ภาษาไทยก็จะขึ้นมากวนใจคุณ ฉะนั้นภาษาไทยเวลามันมาให้มันมาก่อน ถ้าคุณพยายามจะลืมมันไปจากใจ มันจะยิ่งอึดอัดครับ แล้วมันทำให้สมองของคุณเวลาพูดภาษาอังกฤษมันแคบลง ฟังดีๆนะ ภาษาไทยมันมาขึ้นมาในหัวมันเข้ามาในใจคุณใช่ไหม คุณให้มันขึ้นมาก่อน แต่ บทความรู้สึกของมัน บทภาษาไทยให้เป็นความรู้สึก คำถามคือเราจะบทภาษาไทยให้เป็นความรู้สึกได้ยังไง ทำแบบนี้ดูนะนี่ภาษาไทยนะสมมติเป็นภาษาไทยคุณนะ อย่าไปเรียงลำดับนะ ภาษาไทยนะ บทความรู้สึกนะ บทความรู้สึกของภาษาไทยแปลว่า คุณทำให้ภาษาไทย มันมีความยืดหยุ่น แปลว่าคุณต้องเข้าฟังดีนะ เราต้องเข้าใจภาษาไทย ให้หลากหลาย เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ทุกคนดูไม่ต้องกังวลนะ แต่ขออธิบายหลักการก่อนยับหมดแล้วเนี่ย มันจะมีภาษาไทยขึ้นมาถูกไหม คุณบทความรู้สึกก่อน การจะบทความรู้สึกนั้นได้คือทำให้ภาษาไทยมันไม่นิ่ง เพื่อไม่ให้มันตายตัวเป็นตัวต่อตัว เพราะถ้าเกิดเวลาคุณพูดภาษาอังกฤษทีนึงเป็นไหมถามก่อนทุกคน คุณจะต้องจำภาษาไทยเป็นตำแหน่งอะแล้วก็แปลเป็นตัวต่อตัวใช่ไหม ถามว่าพูดได้ไหมได้แต่โคตรอึดอัดเลย นะบทความรู้สึกเป็นความรู้สึกก่อนในการจะบทความรู้สึกได้คือ คุณต้องเข้าใจภาษาไทยนั้นได้หลากหลาย อย่าไป fix ที่ตำแหน่งเดียวไม่เอา เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ แล้วก็พอคุณจะพูดเสร็จใช่ไหมครับเอาพอที่คุณเป็นความรู้สึกนะ พอคุณจะพูดเนี่ย ก่อนที่คุณจะพูดได้ครับ คุณจำเป็นจะต้องมีข้อมูลจากการฟังเสียก่อน หลายหลายคนเวลาจะพูดภาษาอังกฤษครั้งหนึ่ง จะชอบไปเอาหนังสือเปิดมาแล้วก็มาพูด ถูกไหม แต่ความเป็นจริงแล้วหนังสือที่คุณจะพูดน่ะ บางทีมันไม่ได้มีเรื่องที่ตรงกับที่คุณอยากจะพูด และบางทีถึงแม้จะตรงกับเรื่องที่คุณอยากจะพูด แต่บางทีคุณก็อยากจะพูดใน มุมมองและความรู้สึกของตัวเองใช่ไม่ใช่ ฉะนั้นการฟังเนี่ยผมไม่ได้แปลว่าฟังแล้วคุณเอามาใช้นะ การฟังเวลาคุณผ่านการฟังภาษาอังกฤษผ่านไปได้เนี่ย ผมยังไม่พูดถึงเรื่องการฟังนะ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาอธิบายเรื่องการฟังอีกครั้งหนึ่งว่าจะฟังฝรั่งเร็วๆพูดเร็วๆได้ยังไง ฝรั่งพูดในคอพูดยังไงเนี่ยเอาโน่เงี้ยได้ไงนะครับ ฉะนั้น การจะพูดได้คุณควรจะบทความรู้สึกภาษาไทยมาใช่ไหม บทความรู้สึกที่ผมสอนเมื่อกี้ใช่ไหมคือทำให้ภาษาไทยมันยืดหยุ่น อย่าลืมมันไปให้มันมา แต่ว่าให้มันยืดหยุ่นให้มันเป็นมีความหลากหลาย แล้วคุณทำใจสมองให้มันโล่งทำความรู้สึกให้มันสบายนะครับผมอาจจะพูดบางอย่างที่ข้ามไปนะ แต่ว่าจริงๆคำว่าสมองโล่งก็มีรายละเอียดเยอะแยะมากมาย ทีนี้ การที่คุณฟังภาษาอังกฤษมาก่อนหน้านี้ การฟังมาก่อนหน้านี้ ฟังในสมองนี้ เวลาคุณจะพ่นมันออกไป คุณจะมีไอเดีย ถ้าคุณไปเอาหนังสือเล่มหนึ่งมา เคยเป็นใช่ไหมหนังสือเป็น dialogue ภาษาอังกฤษน่ะ A B คุยกันน่ะ คุณจะไปไหน ผมไปกินข้าวกับเจน แล้วเจนสบายดีไหม ผมจะไปกินเบคอนเบคอนฝากความคิดถึงเจนด้วย อย่างนี้คุณเข้าใจไหมมันเหมือนกับเป็นไม่จริงอ่ะ เข้าใจไหมมันชีวิตจริงไม่ได้เป็นแบบนี้ ชีวิตจริงเจ้านายถามคุณว่าทำไมคุณเลิกกับแฟนอ่ะเข้าใจไหมมันไม่ได้มีในหนังสือ ฉะนั้นการที่คุณฟังไม่ได้แปลว่าคุณจะเอาสิ่งที่คุณฟังแล้วมาตอบนะ การที่คุณฟังมันจะเกิดข้อมูลอะไรบางอย่างในหัว แล้วเวลาคุณจะพ่นฟังดีเวลาคุณจะพ่นมันออกมา มันจะมีไอเดียที่หลากหลาย เห็นไหมเนี่ย ฟังไอเดียเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วคุณพูดมา มันจะบวกคำศัพท์ง่ายๆฟังดีนะ ใช้คำศัพท์ง่ายให้เป็นก่อน เพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้คำศัพท์ยาก คุณจะเป็นแบบนี้อ่ะดู วันนี้ผมมีตัวหนึ่งตัวอย่างเรื่องนี้ให้ดูนะครับ เรื่องนี้อ่ะดู โทษที โทษที เหมือนเน็ตมีปัญหาไปดิโทษทีแป๊บหนึ่งเหมือนเน็ตมีปัญหา อ่ะดูต่อครับทุกคน ดูต่อโทษทีเน็ตมันเป็นหนังสือเหมือนประมาณว่าเหมือนเป็นของคัมภีร์ไบเบิลนะครับเอาหลักการประมาณนี้นะอ่ะผมไปก่อน ดูนะเขาบอกว่าไงเขาบอกว่า เราจะกลับคืนดีกับพระเจ้าได้อย่างไรทุกคนคิดตาม เราจะกลับคืนดีกับพระเจ้าได้อย่างไรอ่ะผมขอพิมพ์นิดหนึ่งนะครับอ่ะดูคิดตามผมนะว่าจะพูดยังไงนะอ่ะทุกคนดูตามนะ เราจะกลับมาคืนดีกับพระเจ้าได้อย่างไรคำถามทุกคนคือถ้าเจอประโยคนี้ทุกคนทำไง ภาษาไทยแถวหนึ่งใช่ไหมเอาแล้วกูแปลเป็นตัวต่อตัวแล้ว เราจะกลับมา when we come back คืนดี คืนดีภาษาอังกฤษว่ายังไงอ่ะคืนดี ถามว่าทุกคนไปเปิดดิกได้ไหม ผมบอกตอนนี้ก็ได้ reconcile คือ R E C O N C I L E reconcile มองไม่ค่อยชัด ไม่รู้พิมพ์ถูกป่ะนะ มองไม่ค่อยเห็น ไม่ใช่ reconcile นะ เวลาคุณเจอ I L E อ่ะผมอธิบาย I L E ไปได้ เวลาคุณเจอตัวที่มันลงท้ายด้วย I L E จะมีคำว่า L เช่น smile mobile phone mobile phone อะ profile เวลาคุณเจอลงท้ายด้วย I L E จะมีคำว่า L smile profile mobile missile ฉะนั้นเวลาคุณเจอคำว่า L L นี่ไม่ใช่ L นี่คือ L นะ แต่เวลาเราออกเสียงภาษาอังกฤษออกเสียงว่า L ไม่ใช่ L อันนี้เอาย่อๆ จริงๆรายละเอียดมันเยอะนะครับอ่ะ reconcile reconcile แปลว่าคืนดี แต่ แล้วถ้าคุณไปเจอของจริงแล้วมันคิดไม่ออกทำยังไงอะถูกไหม I reconcile คุณไปเปิดใน Google ก็รู้ไง ประเด็นเวลาผมเรียนเสมอว่า อย่าไป คือคำศัพท์เรารู้อยู่แล้วเราหาได้ แต่ประมาณว่าพอเราเจอของจริงเราใช้ไม่ได้ทำไงดีอ่ะดูดูนะ ดูนะ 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 เราจะกลับมาคืนดีกับพระเจ้าได้อย่างไร In the last time, I feel bad about the God. So how we come back and feel good about the God? เห็นไหม How we come back and feel good about the God แปลว่าผมจะกลับมาแล้วรู้สึกดีพระเจ้าได้อย่างไร Sometimes I has a question about God, but I want to know how I come back to understand everything about the God. เห็นไหมดูพูดดิผมบอกว่าผมเนี่ยมีข้อสงสัย question about the God แล้วผมทำยังไงอ่ะผมถึงจะ understand the God everything คุณเห็นไหมว่าเราจะกลับมาคืนดีกับพระเจ้าได้อย่างไรคำว่า reconcile เนี่ยถามทุกคนเชื่อไหมทุกคนไปเปิดดิกใน Google อ่ะบอกว่าคืนดีภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร คือว่า reconcile ถามว่าเรารู้ไหม ทุกคนสามารถหาได้ แต่ความเป็นจริงคือพอเจอฝรั่งจริงๆคือดิภาษาอังกฤษเข้าใจผมพูดไหม ที่ผมสอนทุกคนคือ ผมต้องการให้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้คำศัพท์ง่ายๆเป็นเสียก่อน ภาษาไทยมันมาใช่ไหม บทมันเป็นความรู้สึกคำถามคือ โอเคอ่ะคุณอาจจะยังไม่ได้เจอผมอ่ะมันเลยไม่รู้วิธีการ แต่ว่าอธิบายคร่าวๆคือทำให้ความรู้สึกของเรามันทำให้ความรู้สึกของภาษาไทยมันถูกขยำแล้วมันถูกย่อยไปได้ในหลาย ๆ แบบ ดูนะ เราจะกลับมาคืนดีกับพระเจ้าได้อย่างไรก็คืออบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกไม่ดีกับพระเจ้า แต่ก็รู้แหละว่าไม่ควรทำก็อยากจะกลับมาแล้วก็คุยกับพระเจ้าในทางที่ดีขึ้นอ่ะอย่างนี้ก็ได้คำว่ากลับมาคืนดีจึงแปลว่าอ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะดูนะ อย่างนี้ก็ได้อ่ะความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับ เราจะกลับมาได้ยังไง อ่ะดูผมพูดนะ ดูนะอ่ะดูนะ เข้าใจผมพูดไหม ภาษาไทยทำไมผมพูดแค่ประโยคเดียวทุกคนรู้ไหมทำไมผมไม่สั่งสอนหลาย ๆ ประโยค ผมต้องการสอนแค่ประโยคนึง แต่พูดได้แบบ unlimited อะนั่นแปลว่าถ้าเกิดคุณทำประโยคนึงได้แล้วคุณพูดได้หลาย ๆ แบบ คุณจะเกิดความช่ำชอง คุณจะเกิดความชำนาญ คุณจะเกิดความมั่นใจพอคุณไปเจอประโยคอื่น คุณจะเก่งขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณฝึกหลาย ๆ ประโยคแล้วคุณโดนตายที่ประโยคเดียวในแต่ละเรื่องอ่ะคุณจะไม่พัฒนา และบอกก่อนว่าการพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกที่ผมคิดค้นขึ้นมาเนี่ยแปลว่าคุณสามารถพูดได้ในแต่ละช่วงเวลาที่ไม่เหมือนกันด้วย คือพรุ่งนี้คุณอาจจะพูดอีกแบบหนึ่งก็ได้ ดูนะผมพูดนะดูนะ The relationship between People and the God maybe have a problem. So how we come back together? คุณดูดิ The relationship ก็คือว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนกับพระเจ้าอาจจะมีปัญหา แล้วเราจะกลับมาได้ยังไง เห็นไหม หรือดูผมพูดนะ how we make peace with the God. Peace ก็คือ PEACE เราจะสร้างสันติกับพระเจ้าได้ไง ทุกคนเห็นไหมว่าผมไม่ต้องใช้คำว่า reconcile ก็ได้ เข้าใจผมพูดใช่ไหมฮะ คือภาษาไทยมันมาแหละ ไม่ต้องไปเอามันออก ผมเคยเจอน้องคนหนึ่งอยู่ใน YouTube บอกว่า เราต้องลืมภาษาไทยจะบ้าหรือเปล่า ภาษาไทยมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิด มันมาแต่เราบดมัน เมื่อเราบดมันบ่อยๆ ทุกคนเมื่อเราบดมันบ่อยๆฟังดีนะ เมื่อเราทำมันได้บ่อยๆ ภาษาไทยมันจะหายไปเอง เข้าใจไหม เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ดูนะอีกทีหนึ่งไทย มันมาให้มันมาไปบทความรู้สึก การบดความรู้สึกคือเข้าใจมัน โดยเป็นได้หลากหลาย โดยภาษาไทยไม่ได้อยู่ในไม่ภาษาไทยไม่ได้เป็นตัวอักษรนะ แต่ประมาณแบบนี้ ผมใช้คำพูดแบบนี้ ประมาณแบบนี้ แล้วก่อนคุณจะพูด ผมอยากให้คุณสบาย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 คือนักเรียนผมเวลาพูดทีนึงเป็นอย่างเงี้ย ผมเคยสอนตัวต่อตัวหลายคนชอบอย่างเงี้ยพยายามไม่เอา จริงๆ ผมเคยพูดใน Audio Book หนังสือเสียงผมแล้วก็ใน E-Book เหมือนกันว่า มันจะมี 10 แหล่งกำเนิดในการทำให้สมองอ่ะมันดู relax แล้วข้อมูลจากการฟังดูดีๆ ข้อมูลที่เราได้จากการฟังเนี่ย มันจะเป็นไอเดียที่ผมใช้ว่าไงดี เหมือนกับว่าคุณไปเรียนกับเชฟเอียนในการทำอาหารน่ะ แล้วคุณสามารถมาประยุกต์ใช้ได้ในแบบของคุณ ฟังดีๆ ไม่ใช่ไปทำแบบเชฟเอียน ทุกคนสามารถพูดเรื่องนี้ไอเราจะกลับมาคืนดีกับพระเจ้าเนี่ย ได้ในแบบของคุณ คือคุณอาจจะไม่ได้พูดเหมือนผมก็ได้นะ คุณอาจจะพูดในมุมมองของคุณก็ได้ คุณอาจจะแล้วเวลามันเปลี่ยนไปคุณอาจจะพูดอีกแบบก็ได้ ดูนะ เราจะกลับมาคืนดีกับพระเจ้าได้ยังไง เมื่อวานนี้ผมสอนเรื่องหนึ่งคือ มีแหล่งกำเนิดข้อหนึ่งนะครับ แหล่งกำเนิดข้อหนึ่งคือคำไหนมาก่อนไปก่อนไปเลยปึ้ง สมมติมีคำว่า impossible ดูนะ impossible about God. The first time I think like that, but when I read the book, everything about God, oh, I believe so much. So how I come back to love the God again? คุณดูผมพูดดิ นี่ผมพูดสดๆนะ เมื่อกี้ผมพูดคำแรกว่า impossible มาก่อนฟิง โดยที่ผมไม่รู้ว่าจะต่อยังไง ผมบอกก่อนอธิบายก่อนนะเดี๋ยวผมจะกลับมาเมื่อกี้ สมมติเวลาอะไรพูดภาษาอังกฤษทีหนึ่งเรื่องนี้นะบางทีมันจะมีแหล่งกำเนิดข้อหนึ่งคือคำไหนมาก่อนไปก่อนฟิง บางทีเขาว่า impossible มา คุณเคยเป็นไหม impossible เป็นคำที่ธรรมชาติมาจากใจคุณนะ มาจากความคุณเลยฟิง เออแต่ว่ากู ต่อไม่ได้อ่ะ impossible กูต่อไปหาอย่างเงี้ยไม่ได้ งั้นกูก็กลับมาคำว่า we แล้วกัน เข้าใจผมพูดไหม แปลว่าบางทีคำว่า impossible มันมาในใจเรา ซึ่งมันเป็นคำธรรมชาติ ผมเคยบอกใน audio book ว่าถูกแล้ว แต่เราไม่มั่นใจว่าเราจะไป ในกาปุก แต่เราไม่มั่นใจว่ามันจะไปได้ เราก็เลยไม่ใช้ impossible เราเลยใช้คำเดิม มันก็ไม่ต่างจากการที่คุณจำแล้วมาพูด เมื่อกี้ผมบอกว่าไง impossible มาก่อนนะ impossible I think about God แปลว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ผม เรื่องกับพระเจ้าอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่เมื่อผมได้มาอ่านหนังสือแล้วเนี่ย I read the book everything about God I believe so much ผมเชื่อมาก ๆ เลย So how I come back to believe the God again แล้วผมจะทำยังไง ผมจะกลับมาเชื่อพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง How I come back to love the God again ง่ายไหม ฉะนั้น reconcile รู้ไว้ได้ไหม รู้ไว้ได้ไม่ผิด แต่ไม่ต้องไปเค้นมันออกมา ถ้ามันไม่มา ถ้าวันนั้นมันมาให้มันมา ถ้ามันไม่มาก็ใช้คำยังไง คำศัพท์ง่ายๆเข้าใจไหมครับ นะ สั้นๆแบบนี้แหละมีคำถามไหม คนไหนสนใจอยากจะปรึกษาผมก็มาที่ Line นะครับ @TeacherBeever แล้วกัน ผมทำหนังสือเสียงเล่มใหม่อยู่อะเลยไม่ค่อยมีเวลานะครับนะ แล้วก็อาทิตย์ โปรโมทนิดนึงขอประชาสัมพันธ์หน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะ มีคอร์สของ Skillane นะครับ คือคอร์ส ฟังภาษาอังกฤษจากความรู้สึกสอนวิธีการฟัง จะฟังยังไงเมื่อฝรั่งพูดเร็วไม่ชัดและอยู่ในคอ เขามีการรวบคำอย่างไรบ้าง สมมติคุณเจอฝรั่งแบบเนี้ย I know when I go to a royal garden and to do something เข้าใจไหมเสียงของภาษาอังกฤษส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ออก เสียงภาษาอังกฤษเวลาคุณฟังเขาอะเขาจะไม่ได้ออกช่องเสียงตัวนี้ เขาจะออกช่องเสียงจากนาสิก
I know because when I go to a royal garden, I want to see good Pattaya beach. I see my friend.
เขาจะอยู่ช่องเสียงช่วงนี้ฉะนั้นเสียงที่คุณได้ยินในความคิดของคุณ คนไทยออกเสียงจากกระพุ้งแก้มเนี่ยทำอะไร ฝรั่งเป็นทำอะไร What are you doing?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  เสียงมันจะเป็นช่องเสียงที่ เวลาเขาออกเสียงมาเขาไม่ได้คือบ้านเราจะออกเสียงจากกระพุ้งแก้มอย่างเงี้ย แต่ว่าฝรั่งเขาออกเสียงจากนาสิก What are you doing? What are you doing? ฉะนั้น คนที่เป็นพวกแรปเปอร์คุณไปสังเกตดูคนที่เป็นพวกแรปเปอร์พวกรายการทีวีอ่ะส่วนใหญ่เวลาพูดภาษาอังกฤษจะดีไปด้วย เห็นไหม มันเชื่อมโยงกันนะครับอ่ะคนไหนมีคำถามก็มาที่ TeacherBeever นะครับหรือว่าจะเรียนตัวต่อตัวก็ปีนี้ผมสอนปีสุดท้ายแล้วผมไม่สอนแล้วผมเหนื่อยแล้ว นะครับก็เรียนแค่ปีนี้ปีสุดท้ายนอกนั้นผมก็จะเป็นเรื่องสัมมนาไปเวิร์กช็อปแทนนะครับก็ แล้วก็ฝากหนังสือเสียงพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกนะครับซึ่งหนังสือเสียงพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกเนี่ยสัปดาห์ก่อนนู้นของผมเนี่ยแซงพ่อรวยสอนลูกด้วยนะเป็นอันดับหนึ่งด้วย นะครับก็จะสั่งกับผมโดยตรงก็ได้นะก็ได้ไฟล์ไปเลย แต่ถ้าเกิดคุณจะไปสั่งจากกับพวกเว็บไซต์อ่ะก็อาจจะยังไม่ได้มีส่วนลดแล้วก็คุณต้องผ่านคุณต้องฟังผ่านแอปเท่านั้นอันนี้แล้วแต่สะดวกแล้วแต่นะครับมีทั้งหนังสือเสียงพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกแล้วก็ E-Book ด้วยเหมือนกัน และ2 E-Book ผู้หนังสือเสียงเนี่ยประมาณเกือบ5ชั่วโมง E-Book เนี่ยประมาณ100กว่าหน้านะครับแต่บอกก่อนว่า2อันเนื้อหาไม่เหมือนกัน คอร์สออนไลน์กับ Skillane นะครับไปหาเขาว่า Skillane ดูแล้วกันนะครับ นะ Skillane นะครับ .com com แป๊บหนึ่ง นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะ ก็มีอะไรก็โทรมานะครับ 0866222474 นะครับแล้วก็ติดปัญหาอะไรก็บอกได้นะครับแล้วเจอกันนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคอร์สฟังภาษาอังกฤษจากความรู้สึกแล้วก็ที่หนึ่ง ผมอาจจะทำคอร์สเรื่องการ เรื่องเดินเรือคนไหนอยากจะไปเดินเรือบ้างอยากไปทำงานเรือสำราญบ้าง นะครับเดี๋ยวจะมีคอร์ส เตรียมตัวก่อนที่คุณจะไปเรียนกับ agent ถ้าเกิดคุณเรียนภาษาอังกฤษเรียนประสบการณ์บางอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาคุณนกมาสอนด้วย เรื่องการไปเดินเรื่องการทำงานบนเรือสำราญ รายได้นะครับประมาณ contract หนึ่งเนี่ยประมาณ8เดือนถึง9เดือน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เสียครับสวัสดีครับ รายได้เนี่ยประมาณ8เดือนถึง9เดือนเนี่ยน่าจะ ที่ผมรู้มานะนักเรียนผมไปที่ผม train นักเรียนที่ไปบนเรือเนี่ย ประมาณ4 ถึง 5 4 ถึง 6 แสนรวมยังไม่ได้รวมกับค่าคอมมิชชั่นด้วยที่อเมริกานะครับ ตอนนี้อเมริกาเปิดประเทศแล้วคนไหนสนใจเดี๋ยวผม จะโพสต์ไว้ใน @TeacherBeever นะครับคนไหนก็ติดตามไลน์ไว้แล้วกันแล้วก็ในทุกช่องทางนะครับ Instagram TikTok Blogdit YouTube นะครับแล้วก็ อะไรอ่ะ เนี่ยเพจนี้นะครับ กดติดดาวที่เพจนี้ด้วยนะครับ แล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ผมไปแค่นี้แล้วกัน เพราะว่าผมต้องไปทำต่อแล้วนะครับ ขอบคุณพี่เสียครับ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามา แล้วก็ยินดีถ้าเกิดคนไหนจะปรึกษานะครับบ๊ายบายสวัสดีพี่เสียนะครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีฝันดีคุณนายครับ สวัสดีครับ